เอาดันแบบเอินๆอะแบบตกคา stream แล้วแบบน้องๆช็อกอะพอยังไอ้เหี้ยมะละกอกูจะหมดแล้วว่ะเต้ย1 2 3โอ้โหไม่ได้อะไรเลยเจโดพักเกิดพระเด้ง พระลีดีเมาเรื่องไอ้นี่คนนี้เป็นงานว่ะพี่เต้ยสู้ๆพี่เต้ยสู้ๆ
วันนี้มาเล่นชิวๆลงดันเพลินๆเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่ามีอัปเดตอะไรกันบ้าง
ก่อนอื่นเลยครับตอนนี้ผมก็มาอยู่เมืองอีสูตรครับมารอเต้ยก่อน
กะว่าจะไปเคลียร์เคสรายวันกันแล้วก็มีใครไม่รู้ทักมาฮะ
นายมีเจลปี้ไหมโอ้โหมึงเห็นกูเป็นคนยังไงเนี่ยพกเจลปี้
เจลปี้ให้มันไปแลกก็ดิ
มันไม่ได้ดูคลิปอุมมูบาบาหรือยังไงวะไอ้น้องขอเอาทำ quest หน่อยค่ะโอ้โหผู้หญิงมาเต้ยเชื่อเหมียวมินนี่
ประเด็นคือผมไม่รู้ว่าแม่งแรกไงแต่จำได้ว่าต้องซื้อน่องไก่ครับผมก็เลยบอกว่ามาพอนเทล่าก่อนเดี๋ยวเราจะพาไปซื้อน่องไก่ครับแล้วผมก็พาเดินมาซ้ายพอน
ซื้อน่องไก่ ไส้พอนเอ้าไอ้นี่ไม่มี
ตอนล่าง
กำผิดกูเดินมาอย่างมั่นใจมั่นหน้าไม่กระโหลกมันกระโหลกมันเบ้ากูเดินมาแม่งเอ้ยไม่ใช่อย่าคุย <laughs> กูมั่วจัดตอนเนี้ยนี่ตรงนี้โอ้โหเขาก็คุยทุกตัวเหมือนกูเลย
ทีนี้เขาก็บอกว่าเขาจะเอาไปทำ quest lab ครับต้องการเจลปี้20 อัน
พี่คุยอะไรผมคุยกับสาวแม่งไม่ได้พี่แบบพี่วะ
โอ้โหไอ้เหี้ยตอนอัด stream เมื่อกี้ขวัดฐานะที่มึงบอกอะไรไปแกซื้อแล้วไป อัมบาล่า
ผมก็เข้า land ครับแล้วก็พุ่งมาแอมบาร่าเลยฮะแต่ว่าเหมือนว่าเขาจะยังไม่มา
แป๊บนะคะลงทางเหรอ
หลงทางยังพอทน
เอ้ยโอ้โหนี่ไงแล้วบอกไม่มาไม่ทำไม่ได้ไม่มีเนี่ยอ่ะหลงทางยังพอทนแล้วยังไงต่อ
แค่นี้แหละที่จะพูด
หลงทางยังพอทนแต่ถ้าเกิดหลงทางใน Ragnarok ให้เปิดช่อง YouTube กมลเวนะครับสวัสดีครับวันนี้ผมไอซ์จาก YouTube กมลเวนะครับวันนี้เราจะมาลงดันลาเซลกันนะครับก็เดินมาตรงนี้นะครับ
อ๋อแต่ครับเดินนี้โอ้ผมเดินผิดครับผม
โอ้ผมเดินผิดครับกูจำได้เลยกูเดินไปตามพี่กมลเวอะ
ใครคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กด save ไว้ได้เลยนะครับเพราะในอนาคตคุณอาจจะต้องมาแลกเจลปี้เนี่ยแหละต้องแลกกับไอตัวนี้นะครับอย่าลืมเอาน่องไก่มาแลกบอกเลยว่าง่ายมากๆ
พี่ตามวันนี้เว้ยผมเปิดอันนี้ผมจะเล่าอะไรให้ฟัง
อ่ะว่ามา
ผมสุ่มผมมีการ์ดสัตว์เลี้ยงหนึ่งใบผมเดินไปสุ่ม
เฮ้ยหันหน้ามาด้วยดิมองกล้องด้วยมองกล้องด้วย กล้องอยู่ข้างล่าง
นี่ ผมเดินไปแล้วผมสุ่มใช่ไหม
อืมครับ
ผมได้มา ได้สัตว์เลี้ยงไอ้ที่มันเป็น ATK อ่ะ สีทองอ่ะ
ครับผม
ดีไหมตัวนั้นอ่ะชื่ออีลินอีลินดีไหม
อ่า
กูว่าไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ยผิดเกมแล้วมึงอะโอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ผมรอพี่พิมพ์ว่าครบแล้วห้ามเลิกนะอยู่
โอ้โหเหี้ยมุกหมาแก่จัดครบแล้วจ้าเต้ยถามชื่ออะไร ชื่อเหมียว เหี้ยเก่งจัดอะ เอ้ยไปแล้วไอ้เต้ย
คนเจ้าชู้ก็เป็นแบบนี้แหละจริง
โอ้โหเฮ้ยคนเจ้าชู้
ตอนนี้เราจะไปลงดันกันครับความฝันของผมคือผมอยากได้การ์ดบอสมากครับผมก็หวังว่าวันนี้น่าจะ drop ครับเดี๋ยวผมให้เต้ยพาลุยดันดีกว่า
เอาดันอะไรจะเอาดันอะไร
เอาดันแบบเอินๆอะแบบตกคา stream แล้วแบบน้องๆช็อกอะ
ดันหนอนไหมล่ะ การ์ดบอสหนอนยังไม่มีใคร drop
อ่ะไปไหวใช่ปะคือแบบนั่งเฉยๆเลยอะชักว่าวเลยอะ
เดี๋ยวเราจะไปลงดันหนอนครับดันหนอนเนี่ยตอนนี้ก็ยังไม่มีใคร drop การ์ดหนอนครับผมว่าวันนี้เราจะ drop การ์ดหนอนกันนะ
ต้องลากทุกตัวไหม
เออหนอน เอาแค่หนอน
เอายกเยกไหม
ก็ดีถ้าลากได้
ไอเต้ยเจอหนอนทำยังไงดีหนอนตัวใหญ่ ไอ้เต้ยหนอนตัวเล็กเยอะจัด
ปักมาพี่ผมยิงให้
ตึงไปพี่เต้ยไอแอลกอฮอล์นี่เอาไปขายได้ปะหรือว่ามันไม่ใช่
แรง ได้
เอาเก็บดีเงินทอง
พี่ต่อยบอสได้ป่าวะ
ต่อยได้แต่ว่ามันเป็นไฮด้าดิ
โอ้โหเบาชิบหาย
โอ้ ยิงเถอะ
สนามผมตอนนี้ไม่ได้ใส่การ์ดม้าดำครับเพราะว่าเอาไปใส่ต่อยคนก็เลยต่อยบอสเบามากๆครับก็เลยต้องให้เต้ยยิงฆ่าบอสหนอนเสร็จเนี่ยก็ไป warp ต่อไปครับมันมีหลายชั้นมากไอ้บอสหนอนตัวนี้
เป้ง เป้ง ตามผู้ใหญ่หมาไม่กัดกระดุกกระดิกไม่ได้นะครับตอนนี้ อันตรายมากดันหนอน เราอาจจะเสียชีวิตได้นะครับ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเฮียแรงกว่านั้นเนี่ยอะไรตกไหม โอเค โหไอ้เฮียหลังไม่มีติดพื้นอะ
ไม่มีพิษก็ต้องดูแลตัวเองครับต้องคอยเด้งเองนี่เหลือบอสตัวสุดท้ายแล้วครับจะจบแล้วผมพยายามจะไม่ลานครับเพราะเตอร์มันกดคูณอยู่
ตอนนี้ เป้ง ยิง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  สวยเก็บโว้ตัวยังใหญ่ครับน้อง เป้ง เป้ง นี่ อันนี้เขาเรียกว่าความไวเป็นต่อรูปหล่อเป็นรอง ยิงยิงบอสหนอนตกโอเค เฮ้ยไอ้ที่นี่เขาหากันได้ควักปะโบเคนฮอร์นเนี่ย
จบไปที่เรียบร้อยครับปรากฏว่าไม่ได้อะไรเลยได้เป็นผ้าคลุมมาผ้าคลุมนี่ก็ไม่ได้ดีอะไรมากฮะ
ที่เรียกมาดู
อัปเดตในเกมนี้ก็ไม่กว่ามีอะไรบ้างครับมี costume มาใหม่ครับเป็นของ Battle Pass
การตกแต่งที่หรูหราและดูร่มเย็นชวนสะกดทุกสายตาให้หันมองความสง่างามและสูงศักดิ์ของหมวกใบนี้ กระโปกหมวกทรงสามเหลี่ยมที่กล่าวขานว่ามีพลังเวทมนต์อยู่ภายในเกะกะไม้กวาดที่เหมือนจะมีพลังกักเฮ้ยอันนี้ดูดีว่ะไอ้รอบๆเนี้ยไพ่ที่สามารถจอมเวทออกมาเป็นการ์ดอันนี้ดูดีนะไปสุ่มกันหน่อยดีกว่ามา costume ไป
ผมลองไป search ดูนะครับว่ามีมะละกอเหลือไหมเหลืออยู่9ลูกครับโอ้โหอย่ารอช้าแล้วผมก็ดึงมาเพิ่มอีก3กล่อง
มะละกอ flash sale อยู่ จัดมา3เลย
พอจัดมาเสร็จครับก็มาที่เมืองมาแรงโดเลยครับตัวที่สุ่มคอร์สครับแต่ปรากฏว่ามันคือคนละที่กันครับเพราะผมมาดูแล้วผมไม่เจออย่างที่ผมต้องการ
เอ้าไม่ใช่ที่นี่เหรอ ไม่เห็นเหมือนกันเลย
ไม่ใช่อันนั้นมันของ Battle Pass ที่พี่เปิดอะ
เอาชิบหายแล้วกูดูผิดอันเลย
แต่ไม่เป็นไรครับเรามาแล้วก็เลยสุ่มมาเลยครับเพราะเราซื้อมะละกอมาแล้วจัดไปทุกคลิก
ผัดกันคนละทีเลยมาหนึ่ง
ผมก่อนแล้วกัน
เฮ้ย
เฮ้ย ขึ้นชื่อเลยเหรอ
เอออะไรอะ
เย็ดเคโคตรเท่เลยดูดิ
ผมคิดว่ามันน่าจะเกลือครับผมไม่ซูมดีกว่าเดี๋ยวผมจะมาแกล้งไอ้เต้ยกันโดยที่ว่าผมจะแกล้งเปิดครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเต้ยจะรู้ไหมว่าผมเนี่ยไม่ได้คลิกจริง
เชียบ
ไอ้เหี้ยนี่ผมได้ของแรแล้วปะนี่
ไม่รู้กดต่อดิปังกดแล้วเอาต่อ
เหี้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โห กดแล้ว
เชี่ยกูอะไรไม่ได้อะไรดีเลยอันที่สาม ไอ้เฮียเอ้ย
กดแล้วขึ้นชื่อ
โอ้ยไอ้เต้ยมึงโดนดีจังวะ
โอ้โหอีกาพญายมไอ้สัตว์นี่ไงก่อนอะไรนี่
โอ้โหเฮีย
อีกาพญายม
ตัวอย่างน้อยโอเคมาทีที่สี่มา
เอายัง
1 2 3ไอ้เฮียกูได้ไม่ได้อะไรดีๆเลยวะ
กดโอ้ กากพี่กี่ทีอะเอาอีกสัก5 ทีไป
อ่ะ5 ที ปัง
เอาโอ้ได้แมว
ไอ้เต้ยสุ่มรัวๆ <laughs> พอยังไอ้เหี้ยมะละกอกูจะหมดแล้วว่ะเต้ย
อ่ะกดอีกทีหนึ่ง
อ่ะอีกทีนึงนะทีท้ายนะ
หมดแล้วหมดแล้วโอ้ไม่ได้ละ ไม่ได้เลยเลย
1 2 3โอ้โหไม่ได้อะไรเลยไอ้เหี้ยอย่างเกลือแม่งเอ้ยถือว่าโชคดีนะเนี่ยได้ผ้าคลุมไหล่เนี่ยเฮ้ยอย่าไปฟ้องไอ้เต้ยนะแม่งชอบมีพวกที่ฟ้องไปฟ้องไอ้เต้ยเดี๋ยวขอสุ่มเพิ่มอีกสักนิดนึงแล้วกัน
ผมสุ่มเป็นเพื่อนดูดูดูอ่ะ
โอ้โหเฮียนี่สุ่มของจริงไปเนี่ยเละเทะ โห เละเทะ เละเทะคือไอ้เต้ยกดไป 2-3 ทีชื่อทุกอันกูกดไปไม่มีชื่อเลยสักนิด
เฮ้ยโอ้โหพี่ใจเย็นพี่
เจริญพรญาติโยม ฮ่าอันนี้พี่คิดว่ายังไง
ไม่
พอแบบไปงานไปพวกงานศพได้ไหมแบบติดโบอะไรเงี้ย
น่าแพงว่ะ โหหนักเลยว่ะ
หนักเลยเหรอเปลี่ยนอันนี้ล่ะ อันนี้มันอาจจะบังไอ้ลูกโป่ง
ไม่มีอันไหนดีเลยว่ะพี่
อันนี้ยังไม่ได้เหรอยังไม่ผ่านเหรออันนี้ล่ะ
โอ้โหแมวหัวใจ ว้า
<laughs> ใครเอามาใส่ในตู้วะ <laughs> แต่ละอัน
เดี๋ยวเราจะไปลงหอคอย100 ชั้นกันดีกว่า แต่ระหว่างที่จะไปเนี่ยผมคันไม้คันมืออยากต่อยคนมากเลย
มีหน้าหาแลกหมัดเฮ้ยนี่ไงนายดวลมองไหมเอาปะ
ใครมีคนดวลมองเหรอ
นี่ไงเนี่ยเดินอยู่เนี่ยเดินเนี่ย นายเฮ้ยไอ้เต้ยเขาอะไรเอ่ยอ่ะ
ผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเต้ยพาแบกครับไม่ต้องกลัวขึ้นมาเลยครับคันนี้มีแต่ให้
รถ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะลงรอยชั้นหรือเปล่าแต่เขาตอบว่าไปดิ ไปดิไอ้เต้ยไปได้เพื่อนแล้วเพื่อนร่วมเดินทางแต่ว่าต้องดวล มองกับผมก่อนนะ เกมหนึ่ง ตัวกาก <laughs> มีคนบอกไปด้วยว่ะใครจะมาก็รีบมานะครับพี่เต้ยแบกนะแต่ผมโค้งก่อน100 ชั้นว่าง10
หลังจากที่ผมโคงไปก็มีคนมาเพิ่มอีกหนึ่งคนครับบอกว่าไปด้วยพี่ไทม์เอาครับผมแล้วได้สมาชิกเพิ่มอีก2คนนะฮะ
Ragnarok มันคือโซเชียลสมัยก่อนเว้ยเราต้องพูดคุยกันเยอะๆนะเว้ย
พอมาถึง100 ชั้นเนี่ยก็ไม่ต้องทำอะไรเลยครับเตยยิงแม่งตายหาหมดเลยเพราะว่าตัวโคตรแรงสมัยก่อนเนี่ยลงตั้ง12คนตอนนี้ลงน้อยมาก
อันนี้ถ้าการบอสตอบที่หานไงพี่ทำ
การ์ดบอสก็เอาไปเลย
แล้วมึงยังไม่เก็บเหรอ
เก็บไม่ทันพระวอไหมครับ เขาไม่ตอบว่ะเตะเลยปะพีทชื่ออะไรครับ พิมพ์ไทยไม่ได้พี่
<laughs>
เพราะอะไร ไม่มีคีย์บอร์ดไทยโหไอ้นี่ใช้คีย์บอร์ด 60% แน่เลยปั้นตัวแบบพี่เต้ยงบเท่าไหร่ครับ
โอ้ไม่แพงไม่แพง ตอนนี้ก็เล่นได้แล้ว
เอาตัวเนี้ยเลยแบบยิงเท่านี้เลยอะ
ไม่แพงนะนี่ของไม่ได้ทำอะไรมา4 เดือน5 เดือนได้แล้ว เป็นไง
เยโดโคตรแอคอะ
เวอร์ไว้ก่อน
ช่วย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  โอ้โหโอ้โหเฮียพอจะตีปุ๊บไปเต้ยแม่งยิงหมดเลยเฮียกูไม่ต้องทำอะไรละ กูเริ่มมีประโยชน์แล้วทุกคน เอาว่ะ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 สไนโฟแล้วตากูจะบอดกูโดนต้นไม้ฉก เออเอาเอายิงยิง เออ
เอ้าอืออ่าอือ
ผมว่าถ้าเกิดการ์ดตกที่ผมเก็บไม่ได้แน่นอนเลยเพราะว่าของเต็มเนี่ยโยนก่อนแล้วกัน มันจะไม่มีเหตุการณ์นั้นแบบการ์ดตกปุ๊บกระเป๋าเต็มเงี้ยฮะเราลงมากันจนถึงชั้น 33นะครับตัวผมเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้เลยครับตีได้แต่ทีละตัวก็เลยไม่ได้ตีครับยืนอู้ครับแต่จู่ๆเนี่ยการ์ดตกเฉยเลย
เฮ้ยการ์ดพี่เก็บ เห็นไหมแดงๆน่ะชมพูชมพูอ้าว
ไหนวะไอ้เหี้ย
โดนไปแล้ว
เรียบร้อยไอ้เหี้ยการ์ดบอส เฮ้ย อะไรติงวะ
โอลิโอลิ
รู้สึกดีเสมอไม่ได้ยินเสียงแม้ว่ามันจะเป็นอะไรกากๆก็ตามอันเนี้ยมันคือมันมีทฤษฎีหนึ่งของ สันกระดิ่งอ่ะของโทมัสมาร์โปสอ่ะ ที่เขาสั่นกระดิ่งหมาแล้วหมาน้ำลายไหลอ่ะ
เฮ้ย
อันเนี้ยใช้ทฤษฎีเดียวกันเลย
ขอชื่ออีกรอบทฤษฎีอะไรนะพี่ ของใคร
โทมัส ปอสติสปอส
เฮ้ยมีพอด้วยเหรอเมื่อกี้ไม่มีนะ
อันนี้เป็นหลานชื่อหลานเขา
อ๋อเป็นของหลานแล้วคนนี้ เฮ้ยโรเลเวลพี่
เก็บเลยกูแม่งเอ้ยมองไม่เห็นว่าเต้ยแม่งใช้ Data อันใหญ่ดิ
โอ้โหไอ้เหี้ยดรอปเป็นเล่มเลยบอกกูใช้
เฮ้ยเอ้ย
Data
ไม่ดีนะเว้ยสนับสนุน RO สีขาวนะครับพี่ชายจะ50ชั้นแล้วนะขอสักหมัดหน่อย
พี่ไม่ได้ต่อยทั้งหมัดเลยใช่ไหม
ไม่ต่อยเลย
โอเคเดี๋ยวให้ต่อยงูขาวต่อยไปเลย
<laughs> เฮียบอสมีดิบอสมีตั้งเยอะแยะให้กูไปต่อยงูขาวไอ้เปรต เฮ้ยอุกกาบาตอุกกาบาตลงเต้ย
มันมีทางเลือกพี่ ไม่สู้ก็อยู่อย่างทาส
ดีมากดีมากดีมากสไนโฟพีทฮิวแชมป์ทำอะไรครับลูกชิ้นไง ลูกชิ้นแชมป์มาเคยได้ยินปะ
เออลูกชิ้นเนื้อ
มันยังไม่ถึงเวลารอก่อน
ตอนนี้เราก็หวังว่าการ์ดบอสใบอะไรจะตกสักใบหนึ่งครับจริงๆเนี่ยมันเคยตกมาแล้วแต่ว่าผมเนี่ยไม่เคยเห็นตกต่อหน้าเลยครับแต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยตกกันมาเยอะแล้วครับและตอนนี้ถึงงูขาวแล้วภาวนาเลยอย่าให้ตกละกันเพราะว่าการ์ดมันกาก
งูขาวมาแล้วเต้ยให้ต่อยเลยปะ
แต่ไปพี่ชาย
เป้ง ดาบตกดาบตกดาบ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  ดาบดาบ
อุ้ยโอ้โอ้โอ้ตัวผมแข็ง
ไอ้ดาบชิ้นนี้เนี่ยมันเหมือนจะดีครับแต่คือมันคือดาบสัตว์เลี้ยงครับเวลาตกแล้วเราก็ชอบแกล้งคนให้หยิบกัน
พี่เคยฟังเพลงอันนี้ป่ะโจ๊กไอศกรีมอ่ะ
เคยอยู่ ให้ลองให้ฟังปะล่ะ
โจ๊กใส่ไข่หรือเปล่า ธรรมดาหรือแบบพิเศษ
ไม่น่าใช่ละ
My name is Brain I'm for the มีใครดูจนมาถึงตอนนี้แล้วไม่ได้สังเกตว่าเฮ้ยมีเสียงเกม
มันไม่
Ragnarok เลยครับเสียงต่อสู้เสียงอะไรแต่ว่ามันเพลินมากเลยใช่ไหมแล้วมันมีใครเพลินจนลืมกด sub ไหมครับแบบว่ามันเด้ง feed มันทุกวันแต่ว่าลืมกด sub ผมอยากจะรบกวนเอื้อมมือไปกดให้สักนิดนึงครับเพราะตอนนี้จะใกล้ 500,000 sub แล้วนะครับอยากถึงมากๆตอนนี้อยากขายของนั่นแหละฮะขอบคุณมาก
กูอยากจะช่วยมากเลยนะเดี๋ยวดูมันยิงแบบทีเดียวตายเลยวะ กูจะทำยังไงดีวะ กูทำยังไงให้ตัวมีประโยชน์ดีวะเนี่ยตีเต่าหน่อยแล้วกัน กูต่อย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  เซิร์ฟเริ่มเล่นใหม่จะตามคนอื่นให้ทันยังครับ <laughs> เอาว่าขอเปลี่ยนคำถามดีกว่าไหมคือเซิร์ฟมันเปิดมาปีนึงนะถ้าจะเปิดนะให้ตามคนอื่นทันอะถามว่ามันทันไหมมันไม่ทันหรอกแต่ว่า สุดท้ายแล้วคนที่เขาเล่นไปก่อนอะเขาก็ตันแล้วเว้ยตอนนี้เขาก็ไม่รู้ทำอะไรแล้วแต่เรามาเล่นใหม่ตอนเนี้ยเราเล่นในสนุกในแบบที่เราเล่นอะได้และของมันถูกกว่าช่วงต้น อาจูล่าสไตล์
เรามาถึงชั้น 85 แล้วครับ ชั้นนี้จะเป็นบอสไฟ ผมจะต้อง Steel Body แล้วครับ ต้องทำความดีหน่อยแล้ว จากที่ไม่ได้ทำอะไรเลย
เฮียมีประโยชน์เลยว่ะกูโดน stun
ดูสตันเหมือนกัน
กูจะตาย
มีปั๊มมะเนี่ยโอ้โห กูเห็นแล้ว
<laughs>
สีแปลกๆว่ะเพื่อน
เขาเรียกว่ากดอันที่มันแบบไม่ได้ใช้ไปก่อนไง ไอ้นี่มันชักจะก้มหลังเยอะไปหน่อยแล้ววะเอาไงดีวะไอ้ sniper ที่รับสูตรมึงหลังมึง โอ้ยล้อเล่นล้อเล่นเนี่ยมันโยนคืนเลย หยอกเล่นหยอกเล่น
ตอนนี้เนี่ยชั้น 90 แล้วครับ เป็นบอสวาคิรี่แตะกอนเนี่ยจะมาลุ้นดาบวาคิรี่มากครับ เพราะขายได้แพงสุดๆ ตอนนี้ไม่ได้ลุ้นแล้ว
โอ้เย็ดเป็ดโอ้โห
รอเดี๋ยวจัดการ
ไอ้เชี่ยพระกำลัง redeem และพระแตก เยโดพระเกิดพระเด้ง พระ redeem เอาเรื่องไอ้นี่คนนี้เป็นงานว่ะ ของจริงของจริงเว้ยแทงให้ไหม
มันกำลังเอ็กเวกกำลังจะหามุมหลบอยู่ เป็นไงโคตรเทพปะ
พี่เต้ยสู้ๆพี่เต้ยสู้ๆดอกวาดอกวาเก็บเอาไปให้สาว
เฮ้ยไอ้แล้วเหรอทำไมต้องมีผู้หญิงเข้ามาเกี่ยวตลอดเลยวะ
เอา
พี่นี่แม่งของจริงว่ะ
ดอกไม้ก็ไม่ให้สาวก็ให้พระก็มีอยู่แค่นี้เอาไปทำอะไรวะ
แล้วทำไมพี่ถึงพูดถึงสาวขึ้นมาก่อนวะพี่
เอาดอกไม้มันเป็นสิ่งที่สวยงามเขาต้องคู่กับผู้หญิงหรือเปล่า
หลังจากที่เราเคลียร์บอสว่าตายมีของตกบอกเลยว่าทีเด็ดจัดทุกคนรอดูเลยว่ามันคืออะไร
เฮ้ยโลมา พี่ตาม
ไอ้ให้กูเก็บอย่างเดียวกูไม่ได้มินนะไม่กูบอกเลยนะ
ไม่ใช่กูจะบอกว่ามึงให้ของคนเขาเก็บโอ้โหไอ้เหี้ยนี่
เอาไอ้เฮ้ยเอ้ยมึงเรียกชื่อคนอื่นก่อนส
มึงก็บริโอ้โหิ มึงดูเนี่ยมึงหันมาดูเนี่ยมึงหันมาดูไอ้นี่มันยัง
โอ้โห
ไม่แล้วมึง
ใส่หมวกดาว
ทำไมวะถ้าไม่เอาอ่ะ
ไข่ดาวไข่เจียวคิดว่าถ้ามันเก็บไปมันจะดีใจแค่ไหน ไอ้เหี้ย
แล้วมึงจะเรียกชื่อกูทำไมกูก็นึกว่าแม่งจะตกไอ้เหี้ยก็
นึกถึงคนเดินทางมาแบบว่า 90 แบบ 96ชั้นน่ะคือแบบมันไม่ได้ทำเหี้ยเลยอ่ะเดินอย่างเดียวอ่ะ
มันก้มหลังมันค่อมแล้วมึงดูสิมึงถามมันนะโอดิในตัวมีกี่อันน่ะถามสิมีในช่องมีคลิปสอนเวลไหมครับว่าเวลเท่าไหร่เวลที่ไหนบ้างไม่มีเลยผมแนะนำง่ายๆนะถ้าอยากเล่นเซิร์ฟนี้ใช่ไหมมาที่ตรงนี้ แล้วก็ไปที่ฐานลับข้อมูลสัตว์ประหลาด
นี่แหละครับคลังข้อมูลชั้นดีเลยนะครับถ้าใครไม่รู้ว่าจะไปฟาร์มตัวไหนดูใน map นี้ก็ได้นะครับบอกเลยว่าของดีสุดๆตอนนี้เนี่ยเราเดินมาถึงชั้น100เป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วทุกคนดูไอเตอร์ดิมันเดินไปแบบไม่สนพูม่าเลยครับสมัยก่อนเนี่ยคือเราจะต้องมีพูม่าสักนิดนึงแต่เตอร์ไม่สนครับเดินปะทะยิงแบบโคตรตึงอ่ะยิงแบบแบะแบะแบะบอสแตก
เฮ้ยมันไม่เก็บแร่อะไออาเกตอะ
มันไม่รู้ไงเหี้ยคนที่รู้กับคนที่ไม่รู้ไง
คนเอาได้เหรออันละ5 บาทได้มั้ง
ใช่เหรอไอ้เหี้ยอ่ะตอนเนี้ยนะ
ไอ้เหี้ย5 บาท5 บาทมีสักแสนอันเป็นไงรวยปะล่ะ
ถูกต้องไอ้ที่นี่หมิ่นเงินน้อยจัด
ตอนนี้เนี่ยผม tank Steel Body ให้เลยครับแต่คิดว่าน่าจะยิงไม่นานน่ะน่าจะตายแล้วแต่ประเด็นคือแม่ง Storm Gust ตัวผมกระเด็นไปเรื่อยๆจนแม่งสุดขอบและบอสมันก็หลุดจากจอไปแล้ว
แย่แล้วกูแข็ง
เฮ้ยโอ้โหนรกทั้งนั้น
ขอดูด้วยเผื่อดาบตกขอดูด้วยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เนี่ย
เฮ้ย อะไรอะเฟรม
มีดาบไม่ดรอป
จบจบจบ
ใครอยากให้แบกดันเนี่ยก็ติดตามช่องไว้นะครับเวลาผม live stream เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาชวนแต่ต้องมีเตอร์ด้วยนะเพราะว่าถ้าไม่มีผมแบกไม่ไหวอย่าลืมกด sub ด้วยล่ะกด sub